โอ้หิวหิวหิว ไม่ได้กินหลายวัน วันนี้ได้เยอะ ภูพานว่าไม่ได้กินหลายวัน หน้าจอมืดๆ เดี๋ยวไปจัดผลไม้ก่อนนะคะ ฝากอินดูภูพานด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าเขาก็เป็นช้างไม่มีช่องนะคะ เขาเป็นช้างไม่มีช่อง กล้วยสองก่อน แล้วก็ผลไม้500เดี๋ยวไปจัดแบบนะ มันมืดจังเลยแม่หน้าจอมืด ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่เบนคุณแม่เกรซนะคะ หนูเล็กเป็นไงบ้างอยากให้อาหารน้องได้เลยจ้าคุณแม่จ๋าทักมาแอปเขียวด้านบนได้เลยนะคะ ตอนนี้เรามาหาภูพาน ออเดอร์คุณแม่เบนคุณแม่เกรซนะคะ เอาเดี๋ยวลูกเอาลูกตาไปตอนนั้นก่อน นะขอบพระคุณนะคะ คุณแม่เบญญาภาคุณแม่เกรซนะคะ เมตตาภูพานนะคะสีดอภูพานก็เป็นช้างไม่มีช่องอีกหนึ่งเชือกนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่นะคะ ที่เมตตาภูพานนะคะ สุขภาพแข็งแรงรวยๆนะแม่จ๋า กราบขอบพระคุณค่ะ ป้อนเลยภูพาน เป็นแย่ ทักมาได้เลยจ้าคุณแม่อยากจะป้อนบ้านไหนนะคะ ผลไม้ที่แม่เขาให้ยายๆรวมกันไม่ได้เหรอคะก็ให้ยายๆใช่ค่ะได้อยู่ค่ะคุณแม่เอาไปให้ยายดวงใจ ว่าจะเก็บไว้ให้ยายดวงใจ มีคุณแม่ให้ยายๆนะคะ เมื่อกี้แต่ว่าไม่ได้แบ่งให้ยายอื่นให้ยายดวงใจ แต่ว่ายังยายดวงใจเดี๋ยวจะเข้าอีกรอบนะคะ ไม่เจอ ว่าจะเอาไว้ให้ยายดวงใจ อันนี้ของคุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่เกรซ เพราะว่าเมื่อกี้ได้จากคุณแม่นั่นด้วยนะ คุณแม่เรโน แล้วก็ คุณแม่หนูนานะคะมะม่วงให้ยายๆเมื่อกี้ เพิ่มเติมได้นะคะออเดอร์ต่อไปจะไปบ้านตูลูเป๊ปซี่น้องอ้อมนะคะ ลูกพันบอกว่าขออีก ช้างเชือกนี้สีดอสีดอสูง อันนี้ภูพานจ้ะ นี่เป็นสีดอภูพานสวัสดีแม่สาวจ้า ภูพานได้กินอะไรเนาะวันนี้ได้เยอะเลยนะคะ มีจากคุณแม่เกรซกับคุณแม่เบนนะคะ ได้กล้วยได้แตงนะคะ ได้หญ้าได้ เสียงกัดดังน่าอร่อยจังเลยเนาะ
แต่ว่าเวียนเนาะ
<laughs> กินน่าอร่อย กล้วยเหลือจ้าคุณแม่เหลือเยอะนะคะเหลือเยอะแยะ กล้วยไข่ก็มีนะคะแม่ คุณแม่ตุ๊กตา เพิ่มเติมได้นะคะคุณแม่ เพิ่มเติมได้นะคะ รับกล้วยน้ำว้าให้ถึงบ้านลันตาโอเคค่ะคุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่ตุ๊กตาจ๋ากราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่ เดี๋ยวเราแบ่งให้ไดมอนด์ด้วยดีกว่าเนาะ ไปแล้วนะคะ โอเคค่ะคุณแม่ ไปตูลูเป๊ปซี่น้องอ้อมนะคะ ไปแล้วเด้อภูพาน ขอบพระคุณคุณแม่เบนนะคะ คุณแม่เกรซนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ